ในตอนจบแต่ไม่บอกว่าเรื่องอะไรให้ไปอ่านในเล่มเองค่ะ
อ่าฮะ เดี๋ยวคนนี้มาที่ปิดประตูตึ้ง
<laughs> ขายของ
ไอ้แต่เดี๋ยวก่อนคือนอกจากที่จะไปไขรหัสของพระเอกแล้วเนี่ยแสดงว่าในการดำเนินเรื่องเนี่ยนางเอกจะต้องไปเจอกับโอ้ยเหล่าเกย์ทั้งหลายในการที่จะต้องมานั่งสแกนด้วยไหมครับ
อ๋อนางเอกเขาจะเจอเขาจะสแกนมาก่อนแล้วก่อนจะเริ่มเรื่องแล้วทีนี้เขาก็จะได้ภารกิจในการไปสแกนพระเอกตัวนางเอกเนี่ยเขาจะเหมือนทอมเขาจะดูแบบ
อ่า ครับ
มีสาวๆเมื่อกี้เขาเยอะเขาก็จะพยายามกรีดร้องฉันไม่ใช่ทอมฉันเป็นผู้หญิง
อ่า
แล้วพอเขาไปสแกนพระเอกพระเอกก็เห็นความเป็นผู้หญิงในตัวเขา
อ๋อ
พระเอกก็เลยเดินหน้าจีบเขาแล้วเขาเคยมีความรักความหลังกันแต่นางเอกไม่รู้
อ๋อนางเอกรู้มาก่อน
ค่ะก็เป็นการเล่นกับจังหวะ
ครับผมครับในเรื่องนี้นางเอกชื่ออะไรครับที่เราตั้งไว้
ค่ะ นางเอกชื่อบัวบุหงา บัวบุหงา
บัวบุหงาชื่อเพราะอีกแล้วแต่ก็ต้องไปจับว่าพระเอกแอปหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ถ้าจะเข้มข้นนะครับเพราะว่าฟังมาเนี่ยเรื่องแรกเนี่ยดูเขาสนุกสนานไปอยู่ในกลุ่มบอยแบนด์เรื่องนี้หนักที่พระเอก
ค่ะ
โอ้พอถ้าได้อ่านไปเนี่ยอาจจะสงสารพระเอกหรือเปล่าเพราะว่า
เขาจะสงสารนางเอกค่ะ <laughs> เพราะว่าพระเอกเขาจะ ดักหลังนางเอกได้ตลอด
อ๋อจะรู้ทันตลอดอ๋อไม่ใช่ว่าเป็นพระเอกโดนแบบผู้ฝ่ายถูกกระทำอย่างเดียว
ใช่ ไม่ใช่เลย
อ๋อฟังก็น่าอ่านนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่เป็น
นะคะ
comedy มากขึ้นเพราะว่าพอนางเอกคิดจะทำอะไรเงี้ยโดนจับได้โดนดักได้ทุกทางใช่ไหมครับอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เออเป็นนางเอกเรื่องนี้ก็เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเหนื่อยจนจบเลยค่ะ
เหนื่อยจนจบด้วยโอเคครับงั้นเดี๋ยวมาพี่ปูบ้างครับ